เอ่อด้านข้างจะเห็นกระป๋อง ซี เอ็ม ซี อยู่นะคะ จับเพื่อดูว่าใครจะเป็นคนแจกไพ่ในตาแรกค่ะ
ทุกคนห้ามลั่นเลยนะ ห้ามลั่นเด็ดขาดนะ ใครลั่นคือโดนเลย
กลิ่นไม้ครับ
ส่งต่อกระปุกเลยไหมฮะจะได้
เรียบร้อย สีแดงไม่ใช่เหรอ
ใ
ใช่
มือก็เจ็บ มือก็เจ็บโดนโดนอีกแม่ง
อ่ะหมวดแรกหมวดแรกคืออะไรครับพี่ดี
หมวดแรกนะคะนั่นคือหมวด ผลไม้ค่ะ
ว้าว
จะได้เล่นกัน
ชื่อเดิมปะล่ะ
ไม่เอาเปลี่ยนดีกว่า
อ่ะเริ่มกันเลย
เริ่มที่คุณเลย
เออเริ่มที่นี้ก่อนได้ไหมผมขอม่วนกับการสับไพ่ก่อนได้ไหม
ว่าผมสับให้
แตงโม
เดี๋ยวสับเอง
แตงโม
แตงโม
ลำไย
ลำไย
แตงโมลำไย
ลองกอง
ลองกองลองกอง
กล้วยลำไย
กล้วย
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 แตงโมลำไยกล้วย
ฝรั่ง
ฝรั่งฝรั่ง
กล้วยฝรั่ง
แอปเปิ้ลครับ
แอปเปิ้ล
แตงโมลำไย
แตงโมลำไย
ฝรั่ง
แตงโมลำไย
แอปเปิ้ล
ลำยองไม่มี แตงโมลำไย
อะไรนะ
กล้วย
แตงโมลำไยกล้วยฝรั่ง
ฝรั่งแอปเปิ้ล
แอป
ลองกอง
บอสเอ้ย
ลองกอง
ลองกอง
แก้วมังกร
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 เอ่อแก้วมังกรพีช
พีชพีชไอพีชไอพีช
แก้วมังกร
พีช
แอปเปิ้ล
พีชแอปเปิ้ลมั่วแล้วสับปะรด
อ่ะ
อะไรอะไร
ทุเรียน
แอปเปิ้ลแก้วมังกร
ฝรั่งแอปเปิ้ลฝรั่งกล้วยลองกองลำไย
กล้วย
แตงโม
ลำไยแตงโม
เมลอน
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 เออ
โอเค
แก้วมังสาลี่
สาลี
สาลี่เม
โอเค
ทุกคน
เมลอน
เมลอน
ทุกคนพูดชื่อของตัวเองคนละอีกทีคนละหนึ่งครั้ง
มาแล้วครับ แตงโม
ลำไย
ลำไย
ลองกอง
กล้วย
กล้วย
ฝรั่ง
แอปเปิ้ล
แก้ว
แก้วมังกรพีช
เม
เมลอน
สาลี
ก่อนที่เราจะเริ่มเกมนะคะ ทุกคนนะคะ กระเถิบก้นตัวเองนะคะ ไปทางใกล้ๆไปทางโต๊ะอาหารคนละหนึ่งก้นค่ะ
อะไรคืออะไร
โอ้ตอนนี้ลืมเลย
เดี๋ยวเอาอย่าไปนู่น
ใช่ค่ะ
พี่เฟย
ขอบพระคุณค่ะ
ฮะ
พี่เฟยคือ
เอ้ยเจ้าโบโบ
อะโบ
อะโบโบ
เพราะฉะนั้นถ้าพร้อมแล้วนะคะ
โบโบฝรั่งแอปเปิ้ล
แอปเปิ้ลกล้วยลองกอง
เริ่มการแข่งขันรอบแรกค่ะ
ครับ ผมจะวนทางนี้
ได้เลยครับ
ครับ
อะไรนะ
ฟับโอ้ใช้มือซ้ายดีกว่า
ลำไยลำไยกูพูดไปแล้วกูพูดแล้วกูพูดแล้ว
ผมได้ลำไยได้ยินลำไยก่อนนิดนึง
ฟับแล้วกล้อง
อ่า
ไวไว
มาแล้วว่านั้นเป็นคนเปิดแต่กูลืมชื่อหมดแล้วว่าชื่ออะไรกันบ้างเนี่ย เอาเว้ย
กล้วย
ชุบ
อายาง
ยัง
เฮ้ยเปิดดีๆดิน้องคนเปิดการ์ดต้องเปิดดีๆหน่อย
ผมพยายามสุดชีวิตแล้วครับ
มือมันก็ไม่ดี
แอปเปิ้ล
ไอ้จับไปเฮ่เออใช่
แอปเปิ้ล
มากันใหญ่
โฟกัสนะโฟกัสนะ
พีช
โฟกัสนะโฟกัสนะ
ไวกันจัดเลยว่ะ
ของผมเปิดให้ตัวเอง
อะไรนะจำไม่ได้
พีช
เอ้ยไปเหลือแล้ว
จะเด้งส้มเลยนะ
เฟิร์สสับไพ่ยังไงน่ะ
ไม่รู้ครับผมสับสามที
ไม่แล้วสับให้มันสับให้
อ่าสับอีกทีหนึ่งอ่ะ
งั้นต้องเริ่มใหม่แล้วป่ะครับ
ไม่เริ่มไม่เริ่มต่อต่อเลยต่อเลย
มันไม่มีสีเขียวมัน
ไม่เราพลิกได้เสมอ
เออ
เราพลิกได้
ถ้าสีเขียวหมดแล้วก็คือ
เราพลิกได้เราพลิกได้ปะโท
เอ้ยแล้วถ้าสีเขียวมันหมดกอง
ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็ต้องจับใหม่ให้เขาอยู่ดีครับ
เอาใช่ใช่
เมื่อกี้ถึงคุณพร้อมหรือคุณม่อนนะ
หนึ่งคุณเฟย
อ่าโอเค
พี่เฟยไปแล้ว
อ๋อไฟไปแล้วแต่คุณม่อนแล้ว
พร้อมนะพร้อมนะ
ลำไย
โอ้ยพร้อมกัน
ยังไงครับ
พี่ดีครับยังไงดีครับ
เออ
ไปต่อ
ไปต่อไม่เป็นเลยพี่ดี หรือไปต่อก่อนไหมแล้วเราไปแข่ง
เออได้ได้ไปต่อก็ได้
ไปต่อกันนะ
เพราะมันพร้อมกัน
ต้องมีคน
อ้าวไม่ไม่ถ้าสมมติ
ไปต่อไม่ได้ค่ะ
ไปต่อไม่ได้
ข้ามไม่ได้ค่ะ
ชุบชุบชุบ
เมื่อกี้ถ้าเกิดว่าจากหูของพี่ดีนะคะลำไยมาทีหลังค่ะ
โอเคลองกองมาก่อนนะครับ
ลองกองมาก่อน
ใครลองกองผมค่ะ
งงกันสิงงเริ่มงงแล้ว
แล้วนะโฟกัสนะ
ลำไยมาทีหลังอ๋อโอเคลองกองก่อน
โฟกัสแล้วนะโฟกัสนะฮึบ
ลองกองโอ้ยอะไรอ่ะ
ผมว่าสลับอีก
ก็ล้ำเกิน
สลับอีกทีมันสีติดอ่ะ
ไม่แต่ว่ามัน
มันติดกันสามใบแล้วนะ
ไม่เป็นไรมันก็
มันก็เป็นไปได้
มันก็เป็นไปได้
เฮ้ยดูหลายใบนี่เราอ่ะเราดูอะไรเยอะ
ไม่เผื่อมันไอ้นี่ไง
โอเคพอแล้วพอแล้ว
อ่ามา
เฮ้ย
เฮ้ย
ตาตาโฟร์ป่ะ
ไม่ไม่ไม่
ตาตาเพิร์ด
ตื่นเต้นอ่ะไม่อยากแพ้เลยอ่ะ
นี่อะไรอ่ะลืมอีกแล้ว
กล้วยฝรั่งไปเยอะ
ไอ้กล้วยเฮ้ยหมดกองเลยหมดกองแล้ว
อ๋อหมดกอง
ต้องเป็นสีฟ้า
สีฟ้าสีฟ้า
ไฟอยู่ข้างบนไฟอยู่ข้างบน
อ่า
กล้วยมาจากไหนเนี่ย
มึงอ่ะโฟกัสนะ
โอ้ยแก้วโอ้ย
ไออีพีอีพี
ไม่ใช่กูไม่เกี่ยว
อ่าเพื่อความชัดเจนเราเอาสีที่อยู่
แดง
ข้างบนสุดไว้บนสุดนะ
นี่เลมอนนะ
เมลอน
เลมอนนี่ฮาเลมอนนี่ฮานะ
เมลอน
เอ้ยอ๋อแต่ลืมผมอะไรอ่ะ
แตงโม
แตงโม
เมลอน
แตงโมก่อน
แตงโมมาไวมาก
แตงโมก่อนค่ะ
กูยังไม่เห็นเอ้ยนี่โกงมันเนี่ย
ไม่ได้โกงไม่ได้โกง เปิดแล้วอึ๊บ
ฝรั่ง
เฮ้ยเปิดแล้วอึ๊บเล่นเกม เปิดแล้ว
กล้วย
เปิดแล้วฟับโอ้ได้สีซ้ำสีซ้ำก็ไม่มีอะไรนะ
อะไรอะ
จะหมดยังอ่ะ
อุ้ยขอโทษครับ
กล้วย
อะไรอะลืมมันเขามีชิมอนอะ
เฮ้ยไม่บอกครับ
ปึ๊บกล้วย
อย่าปิดจะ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 ปิด
วางไว้วางไว้ข้างหน้าวางไว้หน้าตัวอย่าถืออย่าถือวางไว้หน้าตัวเอิร์ธวางไว้หน้าตัว
เมลอน
อะไรอะ
เอายังพร้อมยัง
เดี๋ยวนึงรอเขาตังก่อนรอเขาตังก่อน
อ่าสีสีฟ้าไว้ข้างบน
ไป
แตงโมมันลูกใหญ่เนาะ
ปึ๊บเมลอนทำไมได้แต่สีฟ้าวะสีฟ้าไว้บนเปิดนะ
เออพิษ
เอาสีเขียวไว้บนสีเขียวไว้บนสีเขียวไว้บน
กำลัง
โอ้
สีเขียวไว้บ
โอ้ยมันหนาอะกลัว
มาเป็นปึกเลย
โลกโลก
ลำไย
โอ้เต็มคอแล้วเต็มแข้ง
มาแน่นมาแน่น
ลองกล้อง
เมื่อกี้มันบอกว่าอะไร
ก็กำลังจะทวนของเขาอยู่แล้วว่ากล้วยแต่ตอบพีชเฉยเลยกูเอ้ยฝรั่ง
เฮ้ยไม่ใช่
ใช่แล้ว
ไปเลย
ไปเลยไปเลยไปเลยใช่ตาของโฟร์ต้อง
ก็โฟร์ไปแล้วไง
ไปแล้วไปแล้ว
เอาไปแล้วเอาคนแจกไพ่
เอาเอามาผมจะรวนเอง
แต่ถือว่าถูกไงแล้วแต่ที่งงอยู่
ต่อไปดีกว่าเอาแจกพี่เพิร์ดใหม่ดีกว่า
อ่าจากพี่เพิร์ดใหม่อ่าได้
สับสับใหม่สับใหม่สับ
จะหมดแล้วด้วย อุ้ยอุ้ยไม่ไม่เอาใหม่แล้วแม่งจะหมดกองแล้วลืม
ไปอยู่โน่นอยู่โน่น
ตาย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 
โอ้ยแล้วก็เหลือง
ลำไย
อะไร
ลำไยใช่ไหม
โอ้แต่ฝรั่ง
ใครก่อนวะ
ใครก่อนครับ
ฝรั่งก่อนค่ะฝรั่งก่อนค่ะ
ว้า
มาแล้วโอ้โห
นี่มันเธอวนถึงกูเนี่ย
เอาละนะเอาละนะ
กูไม่มีโอกาสแก้ตัวนะ
เอาละนะ
กูอะ
เอาละนะชิมอน
แอปเปิ้ลฝรั่ง
เอาละนะพี่ไว้
โอ้ยรอด
SAFE HOUSE SEASON สี่บ้านลับจับโบ